สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown vs Raw ครับปี 2011 นะครับ กับซีรีส์ของเราฮะ เอามาสดบทเป็น GM อีกเช่นเคยนะครับ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำนะ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมใดก็แล้วแต่นะ ที่พอหาทำ template ได้นะครับ ก็จะมาเจอกันนะ ให้อยู่ในเนื้อเรื่องนะครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้นะเวอร์ชั่น Full Show Premiere 17 นาฬิกานะครับผมเนาะ ก็คลิปนี้ครับเป็นฝั่ง SmackDown บ้างนะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเป็นฝั่ง Raw นะ หลังจบนะครับ SummerSlam ที่ผ่านมานี่เองฮะ โอ้ยโซโลซิโกอาฮะนี่มาถึงก็มาพูดพร่ำทำเพลงอะไรก็ไม่รู้ฮะเน่เอ้ยเน่เป็นไงล่ะฮะ ฉันกระทืบโกเบิร์กได้ เพราะฉะนั้นนายมาชิงแชมป์กับฉันเลยดีกว่านะนี่เอาโกเบิร์กมาเลยเฮ้ยโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บเลยเฮ้ย โกเบิร์กบอกไม่มาแล้วเอ้ยไอเด็กพวกนี้มันปีนเกลียวเจอกับกูหน่อยเด้ฮะนี่โกเบิร์กฮะ ใส่ชุดหน่อยฮะนี่ เออ นี่เป็นไงล่ะฮะโกเบิร์กครับ หลังจากใน SummerSlam นะ ป้องกันแชมป์ได้กับเอจไปนะสำหรับโกเบิร์กนะครับผมนะ แกก็เลยนะโอ้โหหลังจบแมตช์ครับโซโลกับเจคอบฟาตูนะ ออกมากระทืบกันซะอย่างนั้นนะฮะ นี่แล้วโซโลฮะ เฮ้ย โกเบิร์กนายไม่สมควรที่จะเป็นแชมป์แชมป์อ่ะคือฉันเข้าใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นน่ะนายให้ฉันชิงแชมป์ซะเถอะนะ โกเบิร์กบอกได้สิถ้านายอยากชิงแชมป์กับฉันมากนักละก็นะคืนนี้นายจะเจอกับฉันได้เลยนะ นี่เป็นไงล่ะ และนายจะเป็นศพต่อไปโอ้ next นะ ไม่ครับ โอ้โหเผชิญหน้ากันแล้วฮะโซโลกับโกเบิร์กฮะ รอดูกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ โอ้โห ต้องบอกว่านะฮะ โอ้โหคือนะ โอ้ main event คืนนี้เดือดแน่นอนครับผมนะโซโลฮะจะได้เจอกับทางด้านของนะโกเบิร์กเพื่อชิงแชมป์ WCW ต่อไปนะครับ นี่ท็อตฮะให้สัมภาษณ์กับชอนไมเคิลหน่อย คุณรู้สึกอย่างไรที่คุณสามารถเอาชนะ AJ Styles และคุณทำให้ AJ เขาโดนไล่ออกไอ้ฉันพูดเลยว่าฉันมีอำนาจ ฉันเป็น GM เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันเข้าใจเปล่าฮะ อ้าวท็อตถึงกับงงเลยอะไรครับเนี่ยฮะ โอ้โห ก็ SummerSlam ฝั่ง SmackDown ฮะ ถือว่ามีอะไรที่เราต้องพูดถึงเยอะกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยก็คือว่านะโอ้โหแมตช์แชมป์นะไม่มีการเสียเลยนะครับผมนะ แล้วก็ main event ครับนะ AJ Styles ก็ดันแพ้นะชอนไมเคิลนะครับ จนต้องออกจากสมาคมไปนะ มาแมตช์นี้ครับเป็นแมตช์ tag team นะครับผมนะฮะ นี่มาแล้วจ้า มาแล้วครับผมนะฮะ นี่กำหนดหนึ่งยกครับผมนะ เป็นแมตช์ tag team ฮะ นี่มาแล้ว เจและจิมมี่ดิโอโซ ไม่มาแล้ว The Usos ฮะไม่ dance ออกมาเต้นออกมาเต้นนี่เข้าใจเปล่าฮะ ก็นะโอ้โหถือว่าเรานี่ นะไม่ได้เอาอูโซมาอยู่ในซีรีส์นี้เลยนะเพราะว่าโดนลบทิ้งไปนะครับในตอนนู้นนะฮะนี่วันนี้เอากลับมาแล้วจ้า The Usos นะฮะ วันนี้ก็เลยขออนุญาตมาเลยละกันฮะนี่ Bloodline ส่งเข้าประกวดครับผมนะสำหรับในส่วนของนะเจและจิมมี่ฮะ โอ้ต้องบอกว่าช่วงนี้ Bloodline มือหนึ่ง Bloodline original นะฮะถือว่าผลงานค่อนข้างย่ำแย่เลยทีเดียวเชียวนะฮะโรมันก็ไม่สามารถที่จะได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกได้นะส่วนเซมิเซนฮะหลังจากที่ไปกระทืบนะเอเวนบอลแล้วก็ในส่วนของ LA Knight นะฮะแกก็แทบจะ ไม่ได้แชมป์นะ US นะครับผมนะ ส่วนนี่ฮะ The Usos ก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าแชมป์ tag team นี้อยู่แต่ฝั่งรอไงนะครับผมนะไม่ฮะวันนี้ The Usos ฮะออกมาก่อนเลยเจจะเป็นชุดดำครับส่วนจิมมี่จะเป็นเสื้อแดงนะฮะ มาต้องมาเจอครับนี่ครับผมนะอีกหนึ่งทีมเช่นเดียวกันครับผมนี่ออกมาแล้วจ้านะฮะ นี่เสียงเพลงอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นทีมที่ต้องบอกว่านี่ฮะมาแล้วจ้า มาครับผม JTG and Shad Gaspard The Crime Time นี่ฮะ The Crime Time ครับมาแล้วนะ แก๊งจอมลักเล็กขโมยน้อยครับผมนี่วันนี้ฮะ ขออนุญาตดึงตัวแชทมา1วันนะฮะแชทนี่โอ้โหต้องบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วเนาะสำหรับแชทนะครับผมนะน่าจะอุบัติเหตุทางทะเลแหละนะครับผมนะสำหรับแชทนะส่วน JTG ฮะตอนนี้ก็โอ้โหยังปล้ำอยู่นะแต่ว่าไม่ได้อยู่สมาคม WWE แล้วนะสำหรับ JTG นะฮะ นี่วันนี้ฮะแก๊งอูโซ่นะหรือจะสู้ Cryme Tyme นะก็ต้องรอดูกันในแมตช์นี้นะฮะกติกาครับ tag team ทั่วไปนะครับผมนะจะเป็นอย่างไรรอดูกันได้นะครับเอามาสดบทเป็น GM5 ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำนะไม่ว่าจะเป็นสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้นะครับก็ให้มาเจอกันในซีรีส์ของเรานะทุกวันศุกร์แบบนี้เวอร์ชัน Full Show Premiere 17 นาฬิกานะครับผมนะใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกดติดตามกันให้หน่อยละกันนะช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับกดไลค์กดคอมเมนต์กันครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะฮะ Cryme Tyme ครับหรืออูโซ่นะใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้รอดูกันได้เลยนะครับระหว่างนี้ให้ Cryme Tyme ของเราได้ทำการ yeet กันซะก่อนนะฮะไม่ใช่ เปิดตัวมันเหมือนกันเด้เลยนะ ปอูโซ่นี่มันไม่มีเวอร์ชัน yeet ไม่มีเวอร์ชันอูโซ่นะฮะโอ้จะเปิดตัวแบบเงียบๆก็จะกระไรอยู่นะเพราะฉะนั้นก็เลยเอาการเปิดตัวแบบนี้แหละ Cryme Tyme แล้วกันจะเป็นอย่างไรพักกันสักแป๊บครับเดี๋ยวกลับมานะฮะ ไปครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาลุยกันดีกว่าครับ 20 นาที time limit สำหรับแมตช์นี้ฮะ เจอูโซครับนะเจและจิมมี่ The Usos จะเจอกับทางด้านของนะ JTG ครับผมนะ แล้วก็แชทแกสปาสนะฮะ Cryme Tyme นั่นเองนะฮะ มาเจครับผมนะ กางเกงดำนะ ส่วนจิมมี่นี้จะเป็นกางเกงขาวนะฮะ ถึงหน้าตาจะดูคล้ายๆกันหน่อยนะ เออ ก็คล้ายจริงนั่นแหละ เพราะว่าเหมือน copy template แล้วก็มาไอ้นี่เอานะครับผมเนาะ copy template แล้วก็เปลี่ยนสีการแต่งตัวนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวไว้ช่วงหลังๆ นี่เดี๋ยวค่อยมาไอ้นี่ละกันนะ ปรับแต่งใหม่อีกทีหนึ่งละกัน อันนี้เน้นแบบเน้นง่ายไว้ก่อนฮะ มาโดน arm drag ลงไปครับ โดย JTG JTG เข้ามาก่อนนะ เจอกับ J Uso ยังไงจังหวะนี้ อ้าว JTG งัดเลยเฮ้ย Camel Clutch ลงไป ติดเชือกฮะ ติดเชือกก่อนยังไง เอ้ยเจจิมมี่ต้องเข้ามาช่วยฮะ ยังไง Cryme Tyme เข้ามุมก่อนเดี๋ยว no DQ ปะโถเอ้ย ก็เจนี่ตอนนี้นะครับผมนะ เหมือนมีในแมใน Saturday Night Main Event นะ วันที่ 25 นะครับผมนะ เตรียมเจอกับกุนเทอร์ฮะชิงแชมป์โลก World Heavyweight นะครับผมนะสำหรับเจอูโซนะ ก็ต้องรอดูกันว่าพี่ยีทของเราจะได้สิทธิ์อาจจะได้แชมป์โลกหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นศพอีกศพหนึ่งให้กับทางด้านของกุนเทอร์นะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมเนาะ ส่วนจิมมี่นี่ตอนนี้ก็เรียกว่าก็เกาะบอกกับชาวบ้านชาวช่องเข้าไปเรื่อยๆก่อนละกันนะฮะ ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเท่าไหร่เลยนะสำหรับจิมมี่อูโซนะฮะ ส่วนฝั่ง Cryme Tyme นะฮะ JTG นี่ตอนนี้นี่แกก็เรียกว่าก็ปล้ำตามสมาคมอินดี้ไปเรื่อยๆนะสำหรับ JTG นะฮะ ก็เหมือนมีข่าวว่าช่วงที่ช่วงโควิด หรือช่วงอะไรสักช่วงนึงเนี่ยแหละนะ แกนี่โอ้โห แฟนคลับบอกอ้าว JTG มันยังอยู่ WWE อีกเหรอ แทบจะไม่ออกจอมานานมากแล้วนะฮะ JTG บอกโอ้โห ผมได้นอนอู้ตั้ง2ปีเนี่ยอะไรประมาณนี้นะฮะ JTG จนกระทั่ง WWE บอกอ้าวไอ้นี่มันยังอยู่เหรอก็เลยตัดสินใจไล่ออกซะอย่างนั้นนะฮะเออนะครับผมนะสำหรับ JTG นะ ส่วนแชทนี่อย่างที่บอกไปว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับผมนะจากอุบัติเหตุทางทะเลเนาะนะครับผมนะก็เรียกว่าอย่างไรดีล่ะนะ ก็ Rest in Peace ด้วยละกันนะสำหรับแชทแกสปาสนะฮะ เสียชีวิตในวัย 39 ปีนะฮะ อดีตนะแชมป์ NWA Tag Team นะครับผมนะ Cryme Tyme เนี่ยแหละนะ JTG กับแชทนะครับผมเนาะแล้วก็ส่วนแชทเองนี่จะได้ในส่วนของนะ Hall of Fame ฝั่ง WWE ครับในสาขา Warrior Award นะฮะ ก็กิมมิคของ Cryme Tyme นี่อย่างที่บอกไปว่าจะเป็นในส่วนของแบบแก๊งลักเล็กขโมยน้อยอะไรประมาณนี้นะฮะ เหมือนเคยร่วมทีมกับซีน่าอยู่พักหนึ่งนะ ขโมยของนะตอนที่ซีน่ามีประเด็นกับทางด้านของ JBL นะครับผมเนาะ ก็เอาจริงๆ เอาอย่างที่บอกไปแหละช่วงนั้นนี่ผมแทบจะไม่ได้ดูมวยปล้ำเลยนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะว่าทีมไหนเป็นทีมไหนอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วโอ้ย shoulder tackle ใส่เจ เจบอกกูสาออกไปแล้วนะ จิมมี่เข้ามาแทน จิมมี่บอกเหวี่ยงไปเด้งมาหนึ่งเชือก มาอะไรจับจึ๊บมาแบกไป back body drop ลงไป เจบอกอะไรครับเนี่ยอยู่ดีๆ กูก็ร่วงเฉย เฮ้ยยืนเฉยๆ กูก็ร่วงได้ เอาโดนฮะเหวี่ยงไปเจอูโซ เอ้ยจิมมี่อูโซมานี่ใส่เป็น hurricanrana เกี่ยวคอร่วงไปเลย ใครมี signature วะเนี่ยอ๋อเจจิมมี่อูโซฮะมาลากศพขึ้นมา JTG ไม่ใช่แชทแกสปาสนะ โอ้ยพากผิดพากถูกอีกแล้ว โอ้ยขออภัยด้วยละกันนะโอ้โห คนพากนี้นอนน้อยฮะ มาต่อยสักทีหนึ่งก่อนต่างคนต่างมี signature จังหวะนี้ยังไงแชท โดนเตะเหรอฮะ แชทบอกอะไรไอ้หนุ่มมานี่จับหักขา Dragon Screw ไปซะ ลากศพอ้าวไม่ได้ มาเร็วๆแชทบอกมา มานี่ ลากศพขึ้นมาก่อน จิมมี่อูโซฮะ จิมมี่เด็กบ้านอย่างนั้นหรือโอ้โหโดนเข่าดักกระแทกก่อนครับเจ ไอ้จิมมี่โอ้ยโดนต่อยคืน มานี่จับเสียบเอ้าไม่ได้ โดนทุบหลังกลับฮะ นี่ใครใส่ signature ก่อนนี่รู้สึกว่าน่าจะเอาแล้วเป็นจิมมี่อูโซที่ใส่ finisher ได้ก่อนฮะ signature ก่อนเลย Samoan Drop ลงไปมาขอขึ้นเชือกเลยละกันจังหวะนี้อูโซ splash ลงไปเอ้าโดนเข่าดัก โอ้ย JTG บอกเข่าดักมันซ้านี่โอ้โหมาอูโซ splash อะไรมานี่อาลากศพจิมมี่ขึ้นมาแชทเอาโดนเหวี่ยง reverse ไปก่อนแชท มาเอาโดดหลบสักทีหนึ่งก่อนฮะจิมมี่อูโซของเราจับจึ๊บมาแบก back body drop เสยลงไป แล้วดันลุกขึ้นมาไวอีกแล้วหรอมานี่เอาจะเฮ้ยจะบูลด็อกซะหน่อยไม่ได้เอาแล้วแชทบอกบูลด็อกนี่ต้องเป็นโกนี่ใส่บูลด็อกเข้าใจเปล่าฮะ แชทมี finisher เลยจังหวะนี้ ลากศพจิมมี่ขึ้นมาแล้วจัดการเอาโดนเข่าดักอีกแล้ว โอ้ยยังไม่มีใครใส่ finisher ฮะตบเอาตบไม่โดนตบไม่โดนแชทเนยแชทอะไรมานี่จับมาอ่ะมาล็อกแขนก่อน แล้วกระตุกคอฮะกอบลงไปฮะ โอ้ย JTG แชทฮะแชทขออภัยด้วยโอ้โหนี่กรรมการบอกขึ้นมาครับ จะแพ้เขาเอานะครับนะเข้าใจเปล่าฮะ ยังไงเอาแชทบอกชักจะไม่ไหวแล้ว JTG จัดการทีซิกรรมการนับเขาเอาครับ จิมมี่อูโซขึ้นมาบนเวทีเจอกับ JTG เอาโดน European Uppercut ไปเลย เตะหนึ่งทีก่อน JT ไอแชท แชทนี่ออกไปแล้วนะ JTG ฮะนี่เอาจะ European Uppercut อีกทีหนึ่งจิมมี่บอกหลบได้จ้านะ มานี่ลากศพขึ้นมา springboard crossbody ลงไปใส่ซา JTG หรอฮะ ยังไงไม่ได้แจกกูหรอกฮะพูดเลยฮะทิ้งศอกสักทีหนึ่งจิมมี่อูโซ จิมมี่เด็กบ้านยังไง จังหวะนี้ตบสักทีหนึ่งไม่ได้ โดนต่อยกลับหลบมาก่อนมาเอาหายไปไหนวะตบสักทีหนึ่งเตะอีกสักหน่อย มานี่ได้เวลาอัญเชิญ ไป เหวียงไปหนึ่งทีจิมมี่อูโซ แล้วโดนต่อยครับโดยแชทแชทโอ้โหแชทบอกโหมือยาวจังวะโอ้โหต่อยกู เฮ้ยมานี่เอามา JTG รวบหัวมาได้แล้วจะทำอะไร จามศอกใส่หัวสักทีหนึ่งก่อน จิมมี่อูโซยังไง แอบกระตกเล็กน้อยนะ ขออภัยด้วยละกันนะครับ มานี่จับใส่ Samoan Drop ลงไปโดยทางด้านของ จิมมี่อูโซ จิมมี่อูโซลากศพ JTG ขึ้นมา มาแบ่งปันความเจ็บปวดเหวี่ยงไปอัด turnbuckle ซะหน่อย แล้วอ้าว tag เลย double team กันซะหน่อยฮะ มาใส่เป็นอะไรนี่ เฮ้ย มานี่ เออ body slam แล้วทำการ What's up headbutt เข้าที่อุ้ยกล่องดวงใจ ยังไงเอาจิมมี่จิมมี่จะออกเว้ยจิมมี่จะออก เออเออนี่ไงก็กูจะออกอยู่นี่กรรมการเอออะไรนักหนาล่ะเฮ้อ นี่เตะซะเลยครับ Penalty kick ลงไปเจอูโซ นี่เจเย้เป็นไงล่ะเจ จัดการเออเจบอกนี่กูเข้ามาแค่ headbutt แค่นั้นแหละ โอ้ปะโถเอ้ยนะ เข้ามาแค่ headbutt แล้วก็จากไป จิมมี่อูโซเอ้ยมานี่เอาโดนรวบซะอย่างนั้นเฮ้ยโดนรวบแล้วกรรมการนับหนึ่ง สอง JTG โอ้ยยังมีแชทมาช่วยอยู่ครับผมนะ แชทบอกอะไรครับเนี่ย JTG นายอยู่ดีๆก็โดนกด โอ้ยโดนสไลด์เข่าครับต่อยเข้าให้ทางด้านของจิมมี่อูโซแล้วจิมมี่อูโซต่อยอีกสักทีนึงโอ้โหโดน JTG JTG อาจจะวิ่งมาสไลด์ข่าวนี้ไม่มีครั้งที่ 3 แน่นอน โดน spinning heel kick แทนครับ โดย JTG อะไรครับเนี่ยแมตช์นี้เนี่ยฮะ มา springboard leg drop อีกสักทีหนึ่งหลบได้ spinning leg drop ฮะมานี่จับใส่ hurricanrana เกี่ยวคอมันร่วงลงไปซะ เฮ้ยเจมี่ของเราวันนี้โชว์ฟอร์มหรูฮะ อ่ะพูดปุ๊บ tag ปั๊บนั่นไงกูว่า โอ้ tag ใส่ทางด้านของ tag ใส่เจอูโซครับ เข้ามาจัดการซะหน่อยสิฮะ ยังไง เจตบสักทีนึงอ่ะต่างคนต่างโดนแบบงงๆ JTG สไลด์เข่ามาต่อยใส่เจอูโซ มายังไงจังหวะนี้เจบอกไม่ <laughs> เฮ้ย อะไรกันเนี่ยฮะเจ โอ้โห main event กู main event แทบจะไม่ค่อยปล้ำเลยฮะ มานี่จับใส่ dropkick ลงไปฮะ โอ้โห ให้จิมมี่อูโซมาช่วยปล้ำซะอย่างนั้นเอา tag อีกแล้ว เฮ้ยไอพี่น้องอูโซนี่มันยังไงกันวะเนี่ยฮะ ยังไงจะวิ่งมา running uppercut สวนซะเลยครับ โดยทางด้านเอาแล้วของขึ้นเลยเว้ยเฮ้ย Main Event เจอูโซแล้วเอาไปแล้ว แชทจัดการทีซิโอ้โห อยู่ดีๆมันก็ของขึ้นเฉยเลยเว้ยเฮ้ย มายังไงเจอูโซเจตบสักทีหนึ่งก่อนมานี่จับเหวียงไป อัด turnbuckle ซะ หันหน้ามา เออแชทหันหน้ามามานี่อ่ะมาได้เวลาไปซะไป นี่ได้เวลาแล้วเว้ยฮะ The Main Event เจอูโซจะทำการ diving headbutt ลงไปซะนี่ใส่ทางด้านของนะ อ้าวแล้วจับกดเลยละกันเจ เจจับกดแล้วกรรมการนับหนึ่ง สองเจ JTG ยังต้องเข้ามาช่วยอยู่ครับผมโอ้โหแล้วจิมมี่ทำไมไม่มาขัดตั้งแต่แรกว่าปะโถเอ้ย มานี่เอาจะฟันศอกใส่เฮ้ยกรรมการบอกโอ้ยดีแล้วนะผมหลบทันปะโถเอ้ยไม่งั้นโดนแล้วเอาโดนต่อยโดนต่อยอีกฝั่งนู้นโอ้โห Cryme Tyme ฮะได้เวลารุมกระทืบแล้วมานี่เสียบเข้าล็อกมาใส่เป็น underhook suplex ลงไปครับผมนะ นี่ Full Nelson suplex เหรอฮะนี่เป็นไงล่ะฮะเวียงมาเอาวิ่งมาต่อย clothesline เออเจอูโซเออเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเซท่าเซของแกนี่มันแปลกๆนะเจอูโซอ่ะหลบสักทีหนึ่งก่อนยังไงแชท แชทยังไงตบสักทีหนึ่ง JTG ไม่รู้ไปหลีสาวอะไรใครหรือเปล่านะเมื่อสักครู่นี้ฮะโอ้โห ก็แมตช์นี้นี่ไม่ได้มีกติกาอะไรพิเศษแต่อย่างใดนะครับผมนะ คือเอาตรงๆนี่คือนะ tag team นะจะมีแค่ฝั่งนะจะมี tag team แค่เส้นเดียวเท่านั้นนะครับผมนะแชมป์ tag team นะของเอามาสดของเรานะ เพราะฉะนั้นฝั่ง SmackDown นี้จะยังไม่ได้มีการถือแชมป์เลยนะ โอ้หลังจากที่จิมมี่และเจดีอูโซนะฮะแพ้เสียแชมป์ไปนี่ก็แทบจะไม่ได้ถือกันกลับมาเลยนะครับผมนะ มีการหา number one contender อยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็น MJF นะฮะ MJF และซาโมโจนะที่สามารถเอาชนะ ทัวร์นาเมนต์ไปได้นะ แต่ว่าก็แพ้นะครับผมนะ แพ้เจอรี่โชในการนะครับชิงแชมป์นะในส่วนของ Night of Champion นะครับจิมมี่อูโซเมื่อกี้เข้ามาช่วยเจอูโซฮะ เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยกรรมการอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหอยู่ดีๆก็มาจับเจจิมมี่อูโซซะอย่างนั้นอะไรเนี่ยเฮ้ยกรรมการมึงชักจะยังไงยังไงแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ยดูฝั่งโน้นสิอย่ามาดูฝั่งโกโหกรรมการ กรรมการหนึ่งมึงนี่แอบไป รับใต้โต๊ะจากชอนไมเคิลมาหรือเปล่าฮะนี่ฮะเอาแล้วเอ้ยมี hot tag เว้ยเฮ้ยฝั่งโน้น hot tag บ้างแล้วมา JTG ยังไง JTG วิ่งเข้ามาต่อยจิมมี่อูโซร่วงไปแล้ว แล้วยังไงต่อต่อยใส่ทางด้านของเจอูโซร่วงไปแล้วเจที่เอ้ยหยังจิมมี่อูโซบอกอย่ามายุ่งกับผมฮะยังไงกรรมการโดนเตะกูว่าแล้วเดินผ่านไปผ่านมา กรรมการมึงโดนซะเอ้าโดน Samoa Pickett ซะอย่างนั้นกรรมการนับ หนึ่ง สอง สี่ยังได้แค่สองเท่านั้นนะโอ้ยเห็นหัวแชทปุ๊บนี่คือโอ้โหยังก่อนเว้ยเฮ้ยแชทแชทไปแล้วโอ้ยกรรมการมึงนี่นะ เฮ้ยอย่านะครับพวกคุณอย่ามายุ่งกันในแมตช์นี้นะเข้าใจหรือเปล่าฮะ เออผมอุตส่าห์ตัดสินแบบยุติธรรมที่สุดแล้วนะนี่โอ้โห นึกว่ากรรมการแถวมวยปล้ำไทยโดนโอ้ย springboard crossbody ลงไปฮะ springboard splash มานี่มาขออีกสักทีเอ้าโดนขัดเขาโอ้ยไปขัดแถวนั้นพอดีเอาเอ้ยจิมมี่อูโซบอกโอ้โหสะดุดเชือกเหรอเมื่อกี้ frog splash ใส่ทางด้านของนะ JTG ไปแล้วยังไงไอ้ตานี่มันยุ่งเหรอฮะ ยังไงจิมมี่อูโซเฮ้ยนี่เป็นไงล่ะโอ้นี่สะใจ แชทโอ้โหอุตส่าห์ไปกระตุกขาทางด้านของจิมมี่อูโซนะเมื่อสักครู่นี้ เจบอกยังไงเอ้าเจ tag ทางด้านจิมมี่อูโซอะไรครับเนี่ยไอ้พวกอูโซทั้งหลายเอ้าโดน small package ซะอย่างนั้น small package แล้วกรรมการนับเร็วเข้าหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยครับโอ้โหแชทมาช่วยไม่ทันครับผมนะโอ้โห กลายเป็นจิมมี่และเจดีอูโซครับผมนะยังสามารถเอาชนะไปได้ครับผมนะโอ้กู้ศักดิ์ศรีถือว่ากู้ศักดิ์ศรีให้ทีม Bloodline ได้อยู่นะครับสำหรับในส่วนของเจและจิมมี่นะฮะ เฮ้ยอย่างน้อยๆพวกเราก็ชนะนะเว้ยนะ ผู้ชนะในแมตช์นี้เจ and จิมมี่ The Usos นี่ The Uso ครับนะสามารถเอาชนะไปได้จากการรวบกดนะฮะโหของจิมมี่ฮะเจมึงไม่ต้องดีใจเยอะนะมึงไม่ค่อยจะปล้ำเลยนะเจฮะ โอ้ the main event กูนี่ฮะ นี่ครับเจและจิมมี่ The Uso ครับนะสามารถเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้ฮะนี่เป็นไงล่ะฮะ พวกเรา The Bloodline จงเจริญหมื่นหมื่นปีเข้าใจหรือเปล่าฮะนี่เจและจิมมี่ฮะดีใจกันอีกฝั่งหนึ่งก่อนนี่เป็นไงล่ะฮะเอา knowledge พวกเราซา Bloodline เข้าใจไหมฮะ โอ้โหเรียกว่าถือว่ากู้ชื่อเสียงให้กับ Bloodline Original ได้อยู่นะสำหรับเจและจิมมี่นะฮะในแมตช์นี้นะ โอ้โห มามีอะไรควักไมค์มาด่าอะไรกันต่อหรือเปล่าครับผมนะเจอูโซฮะไปใส่ชุดมาเรียบร้อยแล้วพวกเรานะต้องการแชมป์ tag team กลับคืนมาแชมป์ tag team มันไม่ได้อยู่ฝั่ง SmackDown มานานมากแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราอยากได้ชิงเข็มขัด tag team เข้าใจไหมเฮ้ยเจ พวกเรานะสามารถนะมีเข็มขัดกันได้เข้าใจไหมนะเราจะไม่ต้องเราต้องขอชอนไมเคิลเพื่อที่จะชิงแชมป์ใช่ใช่พวกเราเนี่ยจะชิงแชมป์ไม่ได้เข้าใจไหมฮะ